สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Sigma.D นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Ready or Not นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาทำ challenge ใช้ปืนกระสุนยางนะครับผม สำหรับด่านวันนี้ที่ผมจะเล่นก็คือด่านนี้เลยฮะ ออกเสียงไม่ถูกนะครับผม ก็บีบมาว่าผู้ต้องหาคือเป็นเจ้าอดีตเจ้าที่ USLA นะครับผม แล้วก็เป็นบุคคลอันตรายที่ฆ่าตำรวจแล้วกว่า 5 คนนะครับ แล้วก็มีลูกน้องอีก ที่เป็นอาวุธครบมือเลยนะฮะ จริงๆแล้วสำหรับด่านนี้คือ ต้องใช้อาวุธค่อนข้างอาวุธหนักเลยนะครับผม แต่เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาทำ solo challenge แล้วก็ใช้กระสุนยางด้วยนะครับ ว่าจะผ่านไปได้หรือไม่นะครับ
On your six.
โอเค
Gold team.
ผมสั่ง
TOC reporting.
Hold.
ส่องหูไว้ก่อนเลย
Exercise extreme caution. Suspects are barricaded and may have planted traps across the premises. Watch your step.
ด่านนี้ก็คือมีกับดักค่อนข้างเยอะนะฮะจากผู้สั่งการที่เขาวอมาบอกเราอีกทีหนึ่งแล้วก็ ต้องบอกว่าตำรวจ ผู้ต้องหาด่านนี้คือแม่งโคตรฉลาดแล้วก็ไหวตัวโคตรทันเลยครับไหวตัวง่ายมาก ได้ยินเสียงนิดเดียวเขาก็รู้แล้วฮะว่าเราบุกเข้ามานะครับ อาวุธแรงมากฮะน่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะด้วยนะครับผม อันตรายมากๆเล่นยากมากๆใช้กระสุนยาง มีกับดักด้วยครับ ปิดก่อนเลย เดี๋ยว โอเค ได้แล้ว
Disarming.
โอเคครับ ห้องนี้เคลียร์เหรอ ห้องนี้มันจะเคลียร์ ผมเช็คห้องนี้ก่อน มีกระดักระเบิด
Securing the device.
ไม่ได้เสียงคนทางนี้ มันยากตรงที่ว่า เหมือนใช้กระสุนเจาะเกราะครับ โอเคห้องนี้เคลียร์ครับผม จริงๆแล้วอยากเจอ ผู้ต้องหาตั้งแต่ห้องนี้เลยนะ อยากรีบเคลียร์ไปแต่ว่ามันไม่อยู่ ไม่มีใช่ไหมไม่มี ขวาประตูปิดอยู่ครับ แล้วมันยิงโคตรแม่นเลย โอเค ผมจะเคลียร์ฝั่งนี้ก่อน
Drop the weapon and get down! Down on your knees! Slowly!
ตอนนี้มีใครก็ผมต้องค่อยๆเคลียร์ ผมได้ยินเสียงฝั่งซ้ายว่ะ ยิงแม่งเลยจะไปไหนอ่ะ
Drop the weapon and put your hands. Drop the weapon and get down slowly.
จะไปไหนอ่ะ
Move towards me.
มานี่ มันโดดหนีอ่ะ
Move to the sound of my voice.
เออเจ้าเล่ห์ว่ะ
Hands up! Do it now!
ต้องคอยระวังครับ
Entry team to TOC. Collecting evidence.
Element, this is TOC.
Turn around slowly.
Forensics notified.
Do not move.
They're using you just like they fucking used
Lead to TOC.
โอเคได้ตัวเป้งมา
me.
Suspect is secured.
Entry team, this is TOC. Keep going.
Turn around. Keep your hands up.
มันชอบขยับหนีอะตอนแรก
Turn around. Don't get up. Hands up! Do it now!
Oh, shit!
นี่ไงตบหัวไปหนึ่ง ที
You're part of the problem, you dumbass!
มันดื้อ
Element to TOC. We got a suspect here ready for escort.
TOC here. Beauty. Keep 'em coming.
โอ้จ้าเลย โอเค ตรงนี้เคลียร์ห้องดูหนัง โอเค เคลียร์ครับ เดี๋ยวผมดูทีนึง โอเค นี่เคลียร์ ไม่มีระเบิดแต่ผมไปข้างบนก่อน ผมปาไฟก่อนแล้วกัน อย่างแรกเลยโคตรเป้านิ่งเลยตรงนี้ ตรงนี้ต้องโดนระเบิดบ้างละ ซ้าย แม่งเอ้ย ว่าแล้ว
No, it's the police!
Hands up! Down on your knees!
Fuck you!
Drop the weapon and drop your weapons!
I will not go to jail!
แม่งเอ้ย
Turn around and stay still. Hands on your head! Calm down.
รีบจับครับ
You can help us. Help us fix things.
TOC. Suspect standing by for transport.
เอ้า
TOC here.
ชนะแล้ว
We're ready for 'em.
โอ้ย yes โอเคครับ เดี๋ยวผมเอ
On me, move.
On you.
าโจรเข้ามาก่อนเลย เอาโจรเข้ามาเก็บกวาดให้เรียบร้อยครับ โอ้ my god ชนะว่ะ ไม่ใช่ตกมาตายโดนระเบิด
Securing the trap.
แก้ระเบิดก่อน เอา พวกตำรวจมาเก็บกวาดนะเพื่อให้ได้คะแนนมากที่สุดนะฮะ โอเค รอด มีไม่กี่คน
Evidence good to go. Got it bagged.
ได้ระเบิดครับ เอ้ย ได้เก็บปืนแล้ว
Gotta pack it out.
Got it bagged.
โอเค น่าจะครบแล้ว โอเค yes let's go
Lead, this is TOC. Great work, entry team. That's a wrap.
ยากมากครับ ยากมาก มันใช้กระสุนเจาะเกราะครับ เราจะตายแล้วแป๊บเดียวฮะจริงๆผมต้องเอาเกราะหนักมาด้วยนะครับผม เอ้ยยิงทุกคนเถอะได้ A บวกครับ ลบไป 50 เกือบได้เกรด S แล้ว ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ